โอ้มันเข้มดีเนาะ มันเหลือง
เห็นไหมลูกเห็นขาวๆเหลืองๆไหมนั่นแหละคือขบเลยแหละ
อันนี้คือขบเหรอ
เนี่ยที่มันขาวๆเหลืองๆข้างในอ่ะ แผลมันบัง
ทำไมทำเสียง
มันชอบเป็นแบบเนี้ยอารมณ์แบบ
บีบี เป็นไร ทำไมเสียงเป็นแปลก
กระเทือนนิดนึงนะคะ
ไม่เป็นไรนะคะ
เท้านะ หนูจะได้หายแล้วไม่เป็นอีกนะ
อึ๊บ
ทนนะคะ พี่ไม่ได้เจาะแรงเลยนะเนี่ย โอเคเอาออกแล้ว เก่งเนาะ ลูก
ๆไม่มีเสียงเลย
มันค้างตรงเนี้ยเยอะเดี๋ยวให้ดูนะหนูดูเป็นไง
โอ้
นี่ไงที่มันเป็นแท่งเล็กๆเห็นไหมมันออกมาแล้ว
โอเคออกแล้ว โอ้ย ใหญ่มาก
นี่ตรงนี้เป็นแท่งหนูอยู่ <laughs> เก่งจัง
โอเคแล้วค่ะ
ค่ะ พี่ขอดู